สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถคัดสภาพสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมาแล้วครับมือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะนะครับเช็ดให้ทุกระบบเอาไปใช้งานได้ทันทีครับกับ Honda Civic Dimension นะครับปี 2005 ตัวท็อปสุดนะครับตัวนี้ 1.7 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำใครกำลังหา ES Dimension ตาเหี่ยวนะครับตัวนี้ปี 2005 เลยครับ 155,000 บาทนะครับแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับสมาชิกบ้านไกลนะครับสามารถจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 ใช้งานไปโดยประมาณ 190,000 นะครับตีไปแบบนี้เช็คและชมตรวจสอบนะครับ Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับกระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าตัวนี้สวยสมบูรณ์นะครับเป็นเบาะผ้าสวยเอาไปใช้งานได้ทันทีเช็คทุกระบบไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องเก็บทำนะครับเอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับกว้างขวางนั่งสบายดูดีกับ Civic Dimension ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับเรื่องการซ่อมบำรุงดูแลไม่ยากไม่แพงครับเข้าไปศึกษาได้ครับใน ES Club หรือ Dimension Club ก็ได้นะครับแนะนำเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับจะได้ข้อมูลเรื่องราวการซ่อมบำรุงดูแลและอะไหล่ที่ไหนเก่งช่างที่ไหนถูกนะครับรุ่นนี้อะไหล่เยอะครับดูแลไม่ยากไม่แพงตามที่แจ้งนะครับศึกษาดูก่อนได้เลย คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับสวยสีเงาฉ่ำรอบคันนะครับจัดทรงลงล้อมาให้นะครับชุดแต่งก็มีล้อก็สวยใครที่ชอบทรงนี้แนวนี้นะครับกับ Civic รับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเพียงแค่ท่านไปดูรถทดลองขับรับรองหนีไม่ออกครับเช็คทุกระบบรถสวยนะครับการันตีการเช็คสภาพนะครับรับผิดชอบงานดีครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับก็ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับสมาชิกบ้านไกลนะครับเราจะส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับท่านรอตรวจสอบเช็ครถทดลองขับอยู่หน้าบ้านนะครับคุยเจรจาในรายละเอียดนะครับก็คล้ายๆกับที่เราอยากได้รถนะครับแต่ไม่อยากเดินทางไปเองก็ลองเช็คลองชมตรวจสอบแบบนี้ก็ได้ครับก็เสียเวลาไม่ต้องเสียครับ นอนรอเช็ครถอยู่ที่หน้าบ้านสบายๆเลยครับนี่ครับสวยสมบูรณ์ภายในใหม่มากๆนะครับกับมือเดียวป้ายแดงแบบนี้หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักดัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับรับประกันโครงสร้างรับประกันบอดี้ให้เลยครับ ขึ้นอยู่กับว่าชอบและพร้อมหรือไม่นะครับเน้นโทรเจรจาอยู่ใกล้ก็ไปดูรถทดลองขับอยู่ไกลไม่ต้องเดินทางมาเองครับจะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะครับรถสวยเดิมไม่มีชนหนักตามที่แจ้งนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าชอบและพร้อมหรือไม่เท่านั้นครับเจรจาต่อรองกันดูครับของซื้อของขายต่อกันได้นิดนิดหน่อยๆขายได้ก็ขายครับเอาไปใช้งานกันนะครับกับรถสวยๆสภาพดีๆท่านไม่ต้องไปเสียเวลาหาหรือไม่ต้องไปเสียเวลาเก็บซ่อมนะครับซื้อไปใช้ได้เลยครับเดิมครับเอาไปใช้งานขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับรูปก็มีมาพอประมาณนะครับลองชมลองเช็คหรือถ้าไม่ ชอบรูปไม่พอก็โทรเจรจาหรือกดทิ้งลิงก์ไลน์ไปก็ได้ครับไปขอรูปเพิ่มกับคนขายนะครับสำหรับน้องคนนี้ก็เช็ครถสวยคัดรถดีครับคือไม่สวยก็ไม่คัดมาครับไม่ซื้อมาครับเพราะว่าขายยากครับตามราคานะครับรถสวยสภาพดีไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องเก็บทำก็จะประมาณนี้นะครับถูกหรือแพงพี่น้องตัดสินใจดูครับว่าจะอยากซื้อไปเก็บปวดหัวหรือจะซื้อแบบจบๆนะครับเช็คและชมตรวจสอบพิจารณานะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอรวมถึงกล้าการันตีการจัดส่งให้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม